ว่าเสียงของแมวนั้นน่ะสามารถบอกโชคลาภและก็บอกลางได้ด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Bella ลูกสาวป้าหมอค่ะสำหรับวันนี้ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอเสนอเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเราค่ะ เสียงของสัตว์เลี้ยงและพฤติกรรมแปลกๆท่านผู้ชมเคยสังเกตหรือเปล่าคะว่าสัตว์เลี้ยงในบ้านของเราเนี่ยมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆหรือเปล่าและรู้หรือเปล่าคะว่าเขาเนี่ยกำลังบอกเราเรื่องอะไร สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ เขาบอกกันว่านะคะสัตว์เลี้ยงของเราหรืออย่างเช่นแมวนะคะเขาสามารถบอกเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองได้ด้วยนะคะแล้วก็ลางสังหรณ์ที่แปลกๆทำให้เราต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เบลล่าก็ขอยกตัวอย่างพฤติกรรมและเสียงของแมวนั่นเองค่ะที่จะบ่งบอกให้เราได้เตรียมตัวและเตรียมใจได้ด้วยนะคะว่าเกิด อะไรเกิดขึ้นกับเรานั่นเองค่ะถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าเราไปชมกันเลยค่ะว่าเขามีพฤติกรรมอะไรบ้างและพฤติกรรมแบบนี้แสดงถึงอะไรเราไปชมกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเสนอเกี่ยวกับเสียงของแมวค่ะว่าจะบอกโชคลาภหรือสิ่งที่ควรระวังค่ะเรามาฟังกันเลยนะคะว่า แมวของท่านหรือสัตว์เลี้ยงของท่านนะคะ เป็นแบบไหนบ้างมีเสียงร้องแบบไหนบ้างนะคะมาฟังกันเลยค่ะ แมวร้องขนาดเดินลงบ้านในยามค่ำนะคะเขาบอกว่าญาติจะมาหาค่ะ แมวนอนร้อง 2-3 ครั้งในยามกลางวันเขาบอกว่าจะได้ลาภนะคะช่วงนั้น แมวร้องแล้วยืนอยู่บนหลังคาเขาบอกว่าจะได้เห็นของแปลกๆแมวร้องในห้องมืดเขาบอกว่าของที่หายเนี่ยจะเจอค่ะ แมวร้องในห้องที่มิได้ปิดประตูเอาไว้เนี่ยจะมีเรื่องให้เรารำคาญใจเข้ามาค่ะ แมวร้องเมื่อแมวกำลังกินข้าวนะคะเขาบอกว่าเจ้านายของเรานะคะจะปราณีเราแล้วก็จะรักเอ็นดูเรานั่นเองค่ะ แมวร้องเมื่อเจ้าของลงจากบ้านเขาบอกว่าจะได้ทรัพย์นะคะเจ้าของค่ะ แมวร้องเมื่อได้ยินเสียงหนูร้องเนี่ยเขาบอกว่า จะได้มิตรค่ะจะได้มิตรใหม่ที่ดีเลยนะคะ แมวร้องเมื่อลุกขึ้นยืนเมื่อเรานะคะเมื่อเจ้าของเนี่ยลุกขึ้นยืนเขาบอกว่าจะได้เดินทางไกลค่ะเมื่อลงนอนนะคะเขาบอกว่าวันนั้นจะเป็นวันสุขสวัสดีค่ะ แมวร้องทันทีเมื่อกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินไปเนี่ยจะมีเรื่องที่ให้ปวดหัวมัวตานั่นเองค่ะ แล้วก็ แมวร้องเมื่อแขกมาหาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีเรื่องที่แขกคนนั้นนะคะต้องมาพึ่งพาเรา แมวร้องเมื่อแขกมาอยู่ในบ้านแล้วนะคะเขาบอกว่าจะได้ลาภใหญ่เลยค่ะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าแมวร้องเมื่อคนในบ้านนะคะอุ้มแมวเนี่ยเขาบอกว่าจะไร้โรคโศกหายนะคะ แมวร้องเมื่อไล่ให้ออกไปจากให้ออกห่างจากเจ้านายนะคะเขาบอกว่าเรื่องร้ายจะกลายเป็นดีนั่นเองค่ะ แมวจะร้องเสียงยาวๆนี่เขาบอกว่าจงระวังตัวนะคะ เพราะว่าใกล้ตัวจะมีภัยนั่นเองค่ะ แล้วถ้าได้ยินเสียงแมวบ่นแบบหึมหำนะคะเขาบอกว่าไปธุระจะได้ผลดีมากเลยค่ะ แมวร้องเสียงคล้ายอะไรสักอย่างนะคะเขาบอกว่าระวังคนหน้าใหม่เข้ามานะคะ ให้ระวังให้ดี แมวร้องพลางหน้าพลางตาแล้วก็มองนะคะเขาบอกว่าระวังทรัพย์ให้ดีค่ะ ระวังทรัพย์จะหาย และสุดท้ายค่ะ แมวร้องเสียงสั้นๆ สิ่งของนั้นจะหายค่ะ มันจะเป็นสิ่งของเล็กน้อยนะคะ ที่จะหายออกไปนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอจบเรื่องเพียงเท่านี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับเสียงของเจ้าแมวน้อยนั่นเองค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ มีพฤติกรรมแมวท่านผู้ชมนะคะ มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ก็ลองเม้มมาบอกเบลล่าบ้างก็ได้นะคะว่า มีลักษณะแบบไหนที่นอกเหนือจากที่เบลล่าได้พูดไปนะคะ ก็ลองมาแบ่งปันความรู้กันบ้างนะคะ ค่ะ ถ้าวันนั้นก็ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเบลล่าขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปต่อๆไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เบลล่าก็ขอมาขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะ เพื่อเบลล่าจะได้มีกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เบลล่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ